เฮ้ย เออ เออ ขอ ขอเข้าห้องน้ำหน่อยนะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
เออ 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 อืม ไปละ
เดี๋ยวพี่แม็ก
เออ มีอะไรหรอ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะพี่ หนูแค่ อยากจะบอกพี่ว่า ขอบคุณนะคะ ที่หนูมาอยู่ด้วยอ่ะ
เออ ไม่เป็นไรหรอก ก็อยู่ได้ตามสบายเลยนะ ก็บอกแล้วไง เราเป็นน้องพี่คนหนึ่งอะ อยู่บ้านนี้จนเรียนจบได้เลย
ถ้าพี่ยินดีให้หนูอยู่ที่นี่จริงๆอ่ะ ทำไมพี่ต้องไปอยู่ที่อื่นด้วยคะ เป็นอาทิตย์แล้วนะ
เออ อย่าเข้าใจผิดนะ พี่ต้องไปทำโครงงานน่ะ พี่ก็เลยไปนอนบ้านเพื่อนน่ะช่วงเนี้ย
พี่แม็กคะ ไม่ต้องแล้วค่ะ คือหนูหาหอใหม่ได้แล้วอ่ะ เดี๋ยวเย็นนี้หนูจะเก็บของ แล้วพรุ่งนี้หนูจะไปจากที่นี่แล้วนะคะ
เออ ไม่ ทำไมกันนะ
หนูคิดว่าหนูอยู่ที่นี่ต่อไปอ่ะ มันคงไม่ดีหรอกค่ะ ไม่ดีทั้งสำหรับพี่ แล้วก็สำหรับหนูด้วย
เออ คือ
พี่แม็กคะ ก่อนหนูจะไปอ่ะ หนูขอบอกอะไรพี่ก่อนนะคะ
เออ
ขอบคุณนะ ที่ให้หนูอยู่ที่นี่ ดูแลหนู คอยช่วยหนูในหลายๆเรื่อง แล้วก็เรื่องที่พี่ขับรถพาหนูไปหาหอด้วยนะคะ
เออ นี่เรารู้เหรอ
เดินต่อไปคงไม่ดีเท่าไรมัน
<laughs> ทรงผมพี่อ่ะ ไม่เปลี่ยนเลยนะ
จำ
เออ
ขอบคุณนะคะพี่แม็ก
ต้องไป
ขอบคุณจริงๆนะคะ หนูอ่ะชอบพี่นะคะ หนูไปก่อนนะ
จบตรงนี้ก็คงจะดีกว่า ยื้อไว้ให้เหนื่อยหัวใจ สุดท้ายก็ต้องจากกัน
ก่อนจะไปดูหนัง Free Fire กันนะทุกคนเดี๋ยวผมจะมาขอแนะนำตัวละครใหม่ดิมิทีให้ทุกคนได้รู้ก่อนนะคะ บอกเลยว่าตัวเนี้ยโคตรสุดยอด อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่ามันสุดยอดยังไง เดี๋ยวผมจะอธิบายความสามารถของเจ้าตัวละครนี้แบบง่ายๆให้ทุกคนเข้าใจกันเลยนะครับผม เมื่อเรากดใช้ skill นะจะสร้างอาณาเขตฟื้นฟูเลือดให้กับตัวเองและเพื่อนร่วมทีมของเราได้ด้วยนะครับทุกคนครับ และถ้าเกิดว่าเราโดนยิงตายตอนที่เราอยู่ในอาณาเขตวงนี้นะฮะ เราจะสามารถชุบตัวเองได้เว้ย โอ้มันเกรียนตรงนี้แหละนะครับทุกคนครับ จากเกมที่จะไม่แพ้สามารถพลิกสถานการณ์ทำให้เราชนะได้เลยนะครับเนี่ย และผมว่ายิ่งเอามาใส่กับชุดโกลเด้นแบนชุดสีทองเหลืองอารามออร่าออกขนาดนี้ยิ่งเทพไปใหญ่เลยนะครับผม สำหรับชุดนี้ก็มีทั้งของตัวละครผู้ชาย และของตัวละครผู้หญิงก็มีด้วยนะฮะ ดูดิ บอกเลยว่ามีแสงออร่าสีทองอารามแบบนี้มันสวยทุกชุดอยู่แล้วนะฮะโอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอเอาตัวละครใหม่แล้วก็ชุดโกลเด้นแบนไปเล่นกันก่อนดีกว่านะฮะ ทุกคนก็ไปดูหนังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ ฉันไม่ปล่อยให้มันเป็นเหมือนละครเรื่องอื่นหรอกนะ นี่ ลิน พี่ไม่ให้เราไป
ทำไมล่ะคะ หนูอยู่ที่นี่ต่อไปอ่ะ หนูเองก็ลำบากใจ พี่เองก็ลำบากใจนะคะ
ไอ้เรื่องที่อยู่อ่ะ ถ้าเราจะไปไหนอ่ะ พี่ไม่ห้ามเลย
ฮะ
แต่ที่พี่บอกว่าห้ามให้เราไปไหนอ่ะ หมายถึงเราอ่ะห้ามออกไปจากหัวใจพี่นะ
อะไรอะพี่แม็ก
เออพี่จำเขามา
เอ่ออะไรของพี่เนี่ย
เออพี่ชอบเราตั้งแต่วันแรกแล้ว วันที่พี่ไปส่งเราหาหออ่ะ ชอบตั้งแต่เจอครั้งแรก ชอบเราทุกอย่างเลยนะ วันนั้นพอพี่พาเราหาหอเสร็จ เราก็พาพี่ไปกินข้าว เราตักน้ำให้พี่ เก็บจานให้พี่ ไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนทำให้พี่ขนาดนั้นเลยอ่ะ เรารู้ไหม แค่วันนั้นวันเดียวอ่ะ เราทำให้พี่อ่ะเพ้อถึงเราตั้งนาน พี่พยายามเล่นเฟซทั้งวันทั้งคืน เผื่อว่าวันหนึ่งจะเจอเฟซเรา พยายามเล่น TikTok เผื่อว่าวันหนึ่งอ่ะจะเจอคลิปของเราบ้าง พี่อ่ะตามหาเรามาตลอดเลยนะรู้ไหม
แล้วทำไมถึงมาบอกหนูตอนนี้อะ
<laughs> พี่อ่ะไม่ได้กลัวไอ้ล็อกมันตัดเพื่อนหรืออะไรหรอกนะ แต่ที่พี่กลัว กลัวว่าถ้าเราไม่ได้คิดแบบพี่ และเราก็จะจากที่นี่ไป พี่อ่ะก็จะไม่มีวันได้เจอเราอีกอ่ะ พี่อยากจะเจอเรานะ ถึงแม้จะในฐานะไหนก็ตาม
ถ้าบอกเร็วกว่านี้อะก็คงได้คบกันเร็วกว่านี้แล้วไหม
<laughs> งั้นตอนนี้มันต้องถึงฉากนั้นแล้วดิ
ฉากอะไร
ก็
เอ่อ ออกไปเลย จะแต่งตัวแล้ว
อ้าว อะไรวะ
คิดอะไรของพี่ฮะ เดี๋ยวเถอะ <laughs>
พระเอกมันก็คู่กับนางเอกส่วนตัวร้ายอย่างเราอะมันก็ได้แค่นี้แล้ววะ
โอ้ยจะบ่นอะไรนักหนาเนี่ยพี่ เฮ้ย เป็นไรเนี่ยฮะ อยู่ดีๆก็หัวเราะ เมื่อกี้ร้องไห้อยู่แท้ๆเป็นบ้าไปแล้วเหรอ อกหักจนเพี้ยนไปแล้วเหรอฮะ
ไม่ใช่ซะหน่อยที่พี่หัวเราะเพราะพี่รู้อยู่แล้วไงว่าเดี๋ยวเราต้องมา
หืม รู้ได้ไงอ่ะ
เอาก็ในหนังทุกเรื่องอ่ะพอพระเอกมันได้กับนางเอกแบบนั้นแล้วใช่ไหมตัวร้ายอย่างพี่อ่ะมันก็ต้องได้แบบเพื่อนพระเอกน้องสาวพระเอกหรือว่าคนที่ตามจีบพระเอกอะไรแบบเนี้ยมันเป็นเบสิกอยู่แล้วเพราะอย่างนั้นอ่ะ
เอ้ย
แล้วใช่เลย
แหวะ
ต้องใช่
เลิกคิดไปได้เลยนะ หนูไม่มีวัน หนูไม่มีวันจะชอบพี่
เอ้ยคิดดีๆตามบทอ่ะคือเราต้องชอบพี่แล้วจังหวะเนี้ยเราจะมาปลอบใจพี่ใช่ไหมล่ะแล้วพี่ก็จะปลอบใจเราสักพักหนึ่งเราก็ยังมองตากันนั่นนะแล้วมันก็จะเกิดปิ๊งปิ๊งกันนะพอปิ๊งกันปุ๊บเราก็จะเข้าใกล้กันแล้วพี่ก็จะจูบไปที่ริมฝีปากเราแล้วหลังจากนั้นเราสองคนก็ได้รักกันยังไงเล่า
ฮะ หืม อือหือ อือหือ ฮะ เอ้ ย เอ้ ยไม่มีทางเป็นไปได้พี่ดูหนังเยอะเกินไปแล้วนะหนังทุกเรื่องอ่ะมันก็ไม่จำเป็นต้องจบแบบนั้นทุกเรื่องก็ได้มั้งฮะ
เอ้ยไม่ได้ดิถ้ามันไม่จบแบบเนี้ยพี่ก็ซวยดิ
ซวยยังไง
เอ้าก็ถ้าหนังมันจบแบบนี้พี่ก็ยังไม่มีใครเลยนะ
นั่นมันก็เรื่องของพี่ไหม
เฮ้ยพี่รู้ตอนเนี้ยเราต้องชอบพี่แล้วเราชอบพี่ใช่ไหมพูดความจริงมาเถอะนะพูดความจริงสักทีเถอะนะ
ดูจากปากหนูดีๆนะคะพี่ไม่ชอบไม่เคยชอบและไม่คิดที่จะชอบเพราะว่าหนูอ่ะชอบพี่บาสที่เป็นประธานโรงเรียนนู่น
ฮะไอ้บาสนะนะไอ้บาสใส่แว่นนะนะ
ใช่หนูชอบคนใส่แว่น
อี
หนูชอบคนที่เป็นประธานโรงเรียน
ไอ้
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่พี่
เอ้ยเจ็บซ้ำเจ็บซากจริงๆเลยกู
<laughs>
จริงๆนะพี่พูดจริงๆนะน้องลิน
หืม น้องลินเหรอ
เออ เขาพูดจริงๆนะที่รัก
<laughs> จ้าเขาเชื่อที่รักอยู่แล้ว
<laughs> ว่าแต่วันนี้เขาก็พาที่รักมาเที่ยวแล้วเนี่ยไหนที่รักบอกว่าจะยอมย้ายห้องจากห้องยายลี่มานอนกับเขาไง
หืมเขาพูดแบบนั้นตอนไหน
ฮะที่รักบอกว่าถ้าเขาพามาเที่ยวแล้วที่รักจะย้ายมานอนกับเขาไม่ใช่หรอ เราเป็นแฟนกันแล้วนะเราก็ต้องมานอนคู่กันดิใช่ไหมอย่าไปนอนกับยายลี่มันเลยมันนอนกลน
หืมไม่ดีมั้ง
ดีเชื่อเขานะที่รัก
อืมถ้าอยากให้ไปนอนด้วยอ่ะก็ไปบอกพ่อกับแม่ให้มาขอก่อนสิ
งั้นน่ะ ไปพรุ่งนี้นะอดใจไม่ไหวแล้วทั้งขาวทั้งก้นใหญ่ขนาดเนี้ย
เอ้ยเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวที่รักเดี๋ยวจะโดน
โอ้ยหวานกันอ่ะเกรงใจด้วย
ใช่ใช่ใช่หวานกันน่ะไม่อายคนอื่นเลยนะยะ
<laughs> ลี่เอ่อมากันได้ไงเนี่ย
ฉันจะมาหาเธอกับพี่นั่นแหละแต่มีไอ้บ้าที่ไหนก็ไม่รู้ขอเดินตามมาด้วยสงสัยเขาอยากจะคุยกับพี่ละมั้งพี่แม็ก
เออ ไอ้ล็อก <laughs> เพื่อนรัก
เพื่อนรักพูดได้เต็มปากเต็มคำเพื่อนรัก
เอ้ยเลิกงอนกันได้แล้ว
เฮ้ย แกมันก็พูดได้เส
โอ้ยแล้วแกจะให้ฉันทำไงวะ
ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นแหละฉันไม่โกรธแกแล้วเว้ยไม่เคยโกรธด้วย
เออจริงนะ
อืมดูแลลินเขาดีๆแล้วกัน
<laughs> ขอบใจมากเพื่อน
ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม อยู่ใกล้แค่นี้แต่เหมือนเธอนั้นห่างไกลแสนไกล ใจเธอวันนี้ไปเป็นของใคร
ที่รักดูดิถนนหน้าบ้านเราอ่ะยังเป็นถนนลูกรังอยู่เลยอ่ะ
หืมแล้วทำไมอ่ะ
แต่เขาว่าสักวันอ่ะ ถนนเนี้ยมันจะกลายเป็นถนนของลูกเรานะ
เอ้ยพูดอะไรเนี่ยที่รัก
นี่ที่รัก ถึงแม้เราจะอยู่บ้านเดียวกันน่ะแต่ เขาอ่ะก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้นอนกอดที่รักสักทีอ่ะเขาเสียใจนะรู้ไหม
ไม่ต้องมาเสียใจเลย ห้องก็ติดกันแค่นี้เอง จะเอาอะไรอีกเนี่ย
อืมแต่เขาอ่ะอยากจะตัวติดกับที่รักยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยต่างหาก
หืมตอนอาบน้ำด้วย
เอ้ยอื้อหือ
เอ้า ลี่
หวัดดีลิน
ใหญ่ลี่มาแอบฟังพี่เหรอฮะ
อะไรไม่ได้แอบฟังสักหน่อยบังเอิญมาได้ยินเฉยๆ
ไปเลยนะ
เออมาเอาของแป๊บเดียวจะไปแล้วน่ะฮู้
เออโอ้ยตกอีกแล้วกู
เอาเอาเอา <laughs> ค่อยๆเดินนะ
<laughs> มันมันลื่นอ่ะ
ไม่เห็นลื่นเลย ที่รักยืนไม่ดีอ่ะ
ลื่นดีก็อยู่ข้างๆที่รักทีไรหัวใจเขาละลายทุกทีอ่ะ
หืม ปากหวานจริงๆเลยนะเดี๋ยวนี้
รู้ได้ไงปากหวานไม่เห็นจะมาชิมเลย
ไม่ต้องชิมก็รู้ไหม พูดซะขนาดนี้
<laughs> แล้วเขาปากหวานขนาดนี้อะที่รักจะใจร้ายไม่มีของรางวัลให้เขาเลยเหรอ
หืม เขาต้องให้รางวัลด้วยเหรอ
เฮ้ยต้องให้สักนิดนึงดิ
อืม แล้วอยากได้ของรางวัลเป็นอะไรอ่ะ
ก็มานอนกับเขาสักคืนนึง
หืม ก็ได้นะ
อ่ะจริงเหรอ
แต่เขาให้เลือกระหว่างให้เขาไปนอนกับที่รักคืนนึง กับรออนาคตตอนแต่งงาน เขาจะนอนกับที่รักตลอดไป ที่รักจะเลือกอะไรล่ะ
พี่จอมหื่นอ่ะมันก็ต้องเลือกอันแรกอยู่แล้ว
เอ้ย มาอีกแล้วนี่ยายลี่พี่ทนไม่ไหวแล้วนะ
เอ้ย อย่าทำอะไรหนู
มานี่เลย
ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม อยู่ใกล้แค่นี้แต่เหมือนเธอนั้นห่างไกลแสนไกล ใจเธอวันนี้ไปเป็นของใคร